สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยค่ะเช้านี้เนี่ยเรามาทำเมนูจากนี่เลยนะคะแทนแทงอันนี้เนี่ยภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะคะแพกาหรือเปล่าเนาะน่าจะเรียกได้หลายภาษาเลยนะคะเนาะอันนี้น้องฝนเนี่ยต้มให้ลวกให้มันอันนี้แล้วนะคะลดความขมไปแล้วค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราก็มาหั่นกันนะคะดูซิว่าเช้านี้เนี่ยจะทำเมนูอะไรกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้เราหั่นให้มันละเอียดพอคำก่อนนะคะ ค่ะพอคำนะคะเนาะไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะคะ ไทกานี่นะคะถ้าทากินไม่เป็นเนี่ยบอกเลยว่าขมมากๆเลยนะแต่ถ้าทำกินเป็นเนี่ยมันก็ไม่ขมค่ะมันก็อร่อยนะคะเนาะ อันนี้น้ำฝนก็ไป เอาไปต้มกับเกลือนะคะเพื่อลดความขมของมันนะคะเนาะนี่แหละได้แล้วนะคะ มาดูวัตถุดิบของเราค่ะว่ามีอะไรบ้างนะคะนี่เลยค่ะน้องฝนก็เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ก็คือจะเป็นไข่กาแล้วก็เนื้อหมูแล้วก็ต้นหอมผักชีรากซูนะคะนี่ก็คือจะเป็นเครื่องที่เราจะผัดให้หอมแล้วก็อันนี้นะคะเนาะแกงนะคะเช้านี้เนี่ยเราจะแกงกันค่ะอย่างแรกเลยเดี๋ยวเราจะอันนี้ก่อนนะคะผัดหมูก่อนผัดหมูให้มันมันเนี่ยออกให้หมดแป๊บหนึ่งก่อนนะคะเนาะมันจะได้เพิ่มความหอมเข้าไปนะคะ ที่เราทอดหมูเสร็จแล้วนะคะเราก็นี่เลยค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกงกันนะคะเนาะตั้งน้ำก่อนแล้วก็เราจะใส่เครื่องที่น้องฝนตามไว้เมื่อกี้นะคะเนาะ ใส่ลงไปเลยแล้วรอให้เดือดอย่างเดียวเลยค่ะทีนี้ ระหว่างที่แกงของเราสุกนะคะทุกคนเดี๋ยวเรามายานี่เลยนะคะเนาะเรามายาหัวปีเอ้ยไม่ใช่สิ <laughs> หัวไชเท้านะคะเนาะ
หัวไชเท้า
มายาหัวไชเท้ากินกันค่ะ เช้าๆแบบนี้อากาศก็ดีนะคะเนาะหัวไชเท้าที่คุณแม่ปลูกเองนะคะ เราก็จะมาสับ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 แบบนี้ก่อนแล้วก็มายำยำยำค่ะ มาใส่เกลือลงไปเลยค่ะอันนี้เนี่ยจะเป็นยาบ้านๆนะคะเนาะใส่พวนนิดนึงแล้วก็ใส่พริก ป่นนะคะแล้วก็ใส่ผักชีลงไปค่ะเสร็จแล้วเราก็คนๆๆให้เข้ากันนะคะเนาะอันนี้คือจะเป็นเมนูที่แบบว่าเราทำกินประจำอยู่แล้วนะคะเนาะยำหัวไชเท้าของเราค่ะก็เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนูนะคะเนาะไม่ต้องชิมค่ะเพราะว่า น้องฝนเชื่อฝีมือตัวเองนะคะอร่อยอยู่แล้วจ้า เป็นไงคะถ้าเวลาเราได้กินช่วงที่เราไปทำงานกลางวันอย่างนี้นะอร่อยมากๆเลยนะแค่นี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งเมนูเดี๋ยวเราไปทำเมนูต่อไปกันเลยนะคะ ใส่หมูลงไปเลยนะคะ หมูที่เราผัดนะคะ นี่เลยจ้า ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็เราจะใส่ แพกาลงไปเลยนะคะ เครื่องปรุงที่เราเตรียมไว้ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ ใส่ทีเดียวเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราให้เดือดแล้วก็เดี๋ยวเราปรุงรสกันค่ะ แกงของเราสุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักออกเลยนะคะ ว้าว กลิ่นหอมมากเลยค่ะ ขออนุญาตจัดที่น่ากินข้าวเลยนะคะ น่ากินมากเลยค่ะ เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนูนะคะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ เช้านี้กินกับครอบครัวนะคะ น้องไก่แกงของพวกเรานี่เลยนะคะเนาะ แกงบ้านๆจ้า ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยไปทำเมนูอะไรกันบ้างนะคะ ซุปน้ำร้อนๆกับอากาศดีๆเช้าๆวันนี้นะคะ อือหือ ความขมนี่ออกไปหมดเลยอ่ะ แทบจะไม่มีความขมเลย อร่อยมาก กินกับครอบครัวแบบนี้ก็ ดีเลยนะคะเนาะบางๆอบอุ่นค่ะ เช้านี้อากาศก็ดีนะคะเนาะเมนูก็อร่อยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้หนูด้วยนะคะ ลาไปแล้วค่ะ ทำเมนูบ้านๆนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย